การศึกษาทั้งธรรมะและบาลี ของพุทธศาสนาในเมืองไทย ถือว่าการตีความหมายการ เข้าใจความหมาย ของหัวข้อธรรมนั้น ยังคง รักษาธรรมเนียมปฏิบัติยังคงรักษา มาตรฐานของ การศึกษาภาษาบาลี การศึกษา พระธรรมคำสั่งสอนไว้อยู่ ถ้าบอกว่าเริ่มตั้งแต่ กรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี ที่มีการศึกษา เป็นหัวข้ออรรถหัวข้อธรรมทั้งนักธรรมทั้งบาลี ก็จนถึงปัจจุบันใน200 ปี 200 ปีผ่าน คน รุ่น 2-3 รุ่นมา การศึกษา ภาษาบาลี การศึกษา นักธรรม ที่ได้เข้าไปศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้ ก็ถือว่า ยังคงรักษา พระธรรมคำสั่งสอนไว้ อย่างมั่นคง จนถึงปัจจุบัน คำแปลความหมาย ของ ธรรมะแต่ละอย่าง คือลุ่มลึกไปตามลำดับ มีความสละสลวย มี หัวข้ออรรถหัวข้อธรรมที่ไพเราะจับใจ ถ้าคนที่ได้ศึกษา ภาษาบาลีแปลความหมายเอง จะรู้ว่า พระพุทธเจ้าท่านสอน ธรรม ลุ่มลึกไปตามลำดับ คือจะสอน คนยากคนจนหรือคนเป็นเศรษฐี แม้แต่พระราชามหากษัตริย์ พระองค์ก็สอนด้วยหัวข้อธรรมบทเดียว คือสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งหมด ทั้งคนยากคนจน ทั้งเศรษฐี ทั้ง พระราชามหากษัตริย์ก็นำไปใช้ได้ นี้จึงเป็น ธรรมะที่ ก็เรียกว่า ธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองโลก หรือว่าธรรมเป็น ธรรมมีอุปการะมาก การใช้คำ และความหมาย ที่พระเถระท่านใช้ ก็ถือว่าลึกซึ้ง ฉะนั้นธรรมเนียมการ สอบ นักธรรม การสอบบาลี พระเถระในคณะสงฆ์ ที่กำกับดูแล ท่านรักษาธรรมเนียมนี้มาตลอด คือ ให้มีการศึกษาเล่าเรียน ให้ มีการศึกษารุ่นต่อรุ่น เพื่อให้รุ่นต่อไป ได้ แตกฉาน ได้เข้าใจหัวข้ออรรถหัวข้อธรรม